เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับเราก็มาถึงแบบฝึกหัดที่ 4.3 หน้าที่ 208 ข้อที่ 3 กันแล้วนะครับว่าจงหา A dash B dash C dash และก็ D dash ซึ่งเป็นภาพที่ได้จากการหมุน A B C D รอบจุด O นะครับด้วยมุมที่กำหนดและหาพิกัดของจุด A dash B dash C dash และ D dash ครับผม โดยตามเข็มนาฬิกานะครับก็ A dash เนี่ยได้เท่าไหร่ B dash ได้เท่าไหร่ C dash ได้เท่าไหร่ แล้วก็ D dash ได้เท่าไหร่ครับ แล้วก็ 90 ทวนเข็มนาฬิกา A dash ได้เท่าไหร่ B dash ได้เท่าไหร่ แล้วก็ C dash ได้เท่าไหร่ครับ แล้วก็ D dash ได้เท่าไหร่ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมก็คือ ให้เป็น A dash dash B dash dash C dash dash D dash dash แล้วกันนะครับ สุดท้ายก็เป็น A dash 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 B dash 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 C dash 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 แล้วก็ D dash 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 นะครับว่าได้เท่าไหร่ครับผมเอาละครับเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม ก็หลักการในการหมุนนะครับ ก็ตามนี้เลยครับผมว่าให้สมมุติว่าได้1เส้น แล้วเราอยากรู้เราจะหมุนเส้นนั้นไปทางขวาหรือทางซ้าย แล้วก็ให้นึกนะครับว่าให้เส้นนั้นเนี่ยเป็นเข็มนาฬิกาครับผมแล้วก็ดูทิศทางที่จะหมุนนะครับ ถ้าเป็นตามเข็มนาฬิกาเนี่ยสมมุติว่าเป็นเส้นนี้นะครับผมตามเข็มนาฬิกาก็คือจะหมุนมาทางนี้นั่นเองครับแล้วก็หมุนไปทางนู้นต่อ เพราะว่ามันก็เหมือนกับเข็มนาฬิกาจาก 3 มา 6 มา 9 แล้วก็ไป 12 นั่นเองครับแต่ถ้าเป็นทวนเข็มนะครับผมจาก3เนี่ยมันก็จะไปทิศทางที่ไม่เหมือนกับตามเข็มนาฬิกาก็คือทิศทางตรงข้ามก็คือจาก 3 ก็จะมา 12 แล้วก็ไป 9 อะไรแบบนี้นั่นเองครับก็คือให้ยึดว่าจากเส้นนั้นเนี่ยเป็นเหมือนกับเข็มนาฬิกาแล้วก็คิดนะครับว่ามันจะไปทางไหนนะจะไปทางขวาหรือไปทางซ้ายก็คือยึดอยู่กับว่ามันเนี่ยเป็นตามเข็มหรือทวนเข็มนะครับถ้าตามเข็มก็คือหมุนเหมือนเข็มนาฬิกาเลยเป็น 3 4 5 6 แต่ถ้าทวนเข็มก็เป็นแบบย้อนกลับก็เป็นจาก 3 ก็จะมา 2 1 แล้วก็ 12 11 10 อะไรแบบนี้เลยครับผมเอาละครับเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าเริ่มจากอย่างแรกนะครับก็คือหมุน 90 องศาตามเข็มนาฬิกานั่นเอง ลุยกันเลยครับ นี่ครับจุด A จุด A นะครับผมแล้วเราก็ทำการหมุน 90 องศาตามเข็มนาฬิกาโดยให้มันมีขนาดของการหมุนเท่ากับตัวนี้เลยนะครับ เอาละครับลุยกันเลยดีกว่า นี่ตรงนี้ก็ประมาณ 1.8 นะครับแล้วก็หมุนเป็น 1.8 อีกรอบ ซึ่งเราจะได้มันมาอยู่ตรงนี้นะครับผม ชื่อ โอ้แต่เขาให้หมุน ทวนเข็มนาฬิกานะครับผมซึ่งก็ถูกแล้วครับอ๋อข้อแรกเป็นตามเข็มนาฬิกาครับงั้นผมทำข้อ 2 ก่อนเลยกันนะครับผมจะทำการหมุนทวนเข็มนาฬิกาก่อนครับแต่จริงๆตามเข็มก็ไม่ยากเลยนะครับงั้นเรามาทำทวนเข็มกับตามเข็มไปพร้อมกันเลยดีกว่าครับผม นี่ครับตามเข็มอยู่ด้านบนนะครับทวนเข็มอยู่ด้านล่าง 1.8 แล้วก็ 1.8 ชื่ออย่างนี้เลยครับผม นี่เลยครับ 1.8 กับ 1. นี่ครับผม ซึ่งก็จะได้ว่าลากให้มันเส้นมันเท่ากันนะครับผม โดยข้อนี้จะเป็น a dash dash นะครับ เพราะว่าหมุนทวนเข็ม เพราะอย่างนี้เลยครับผม นี่ครับ ถ้าเป็นเส้นอยู่ตรงนี้ก็คือสมมุติมันเป็นประมาณ 6 นาฬิกา ถ้าเราหมุนขึ้นมาก็คือเหมือนกับนาฬิกามันย้อนกลับใช่ไหมครับ ก็เลยเป็นทวนเข็ม ส่วนตรงนี้เหมือนกับนาฬิกามันเดินไปต่อก็เลยเป็นตามเข็มนั่นเองครับ ก็เลยเป็น a dash ซึ่งเราก็ได้ a dash dash อยู่เนี่ย อยู่ที่ประมาณนี่เลยครับ เท่าไหร่ดีครับ 0.5 กับ 2 นะครับผม 0.5 กับ 2 ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ จะประมาณ 0.5 กับลบ2นะครับ 0.5 อ๋อ เป็นลบ 0.5 ด้วยนะครับผม เพราะมาทางซ้าย แล้วก็ลบ 2 นะครับ เพราะว่าลงล่างนั่นเอง แล้วทีนี้ก็หาอีกตัวเลยดีกว่าครับผม อีกตัวเนี่ยเป็น 270 ตามเข็มนาฬิกา เอ๊ะ 270 ตามเข็มนาฬิกากับ 90 ทวนเข็มนาฬิกา น้องรู้สึกว่ามีอะไรคุ้นๆไหมครับผม เราเคยทำกันไปแล้วนะครับว่านี่เลยครับ ถ้าสมมุติว่า นี่เป็นไดอะแกรมนะครับผม สมมุติว่ามีจุดอยู่ตรงนี้นะครับ การที่หมุนมา 90 องศาตามเข็มนาฬิกาก็คือหมุนมาแบบนี้ครับ เหมือนกับเป็นเข็มนาฬิกาจาก 12 นาฬิกามา 3 นาฬิกานั่นแหละครับผม แล้วถ้าหมุนมาอีก 9 ถ้าเกิดว่าอันนี้ก็คือเป็น 90 องศาใช่ไหมครับผม 90 ตามเข็ม แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเราหมุนเป็น 180 ตามเข็มแหละครับ ก็จะเหมือนหมุนมาอีก 90 นั่นเองครับผม ก็คือจะหมุนมาเป็นเส้นตรงอย่างนี้นั่นเอง แล้วถ้าเราหมุนมาอีก 90ล่ะครับ เป็น 270 องศา ก็คือจะมาอยู่ที่ตรงนี้นั่นเองครับผม แล้ว 360 ก็คือกลับมาเป็นที่เดิม ซึ่งมันเรียกว่าตรงกับกรณีที่เราหมุน 90 องศาทวนเข็มเลยครับ จาก 12 ก็จะมาที่ 9 ก็คือหมุนย้อนกลับ ก็คือ 90 องศาทวนเข็มจะเท่ากับ 270 ตามเข็มนั่นเองครับ ซึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับว่าเป็น 90 ตามเข็มก็เท่ากับ 270 ทวนเข็มเหมือนกัน ซึ่งถามว่าจริงไหมก็คือถ้า 90 องศาทวนเข็มอยู่ตรงนี้ 180 องศาทวนเข็มก็อยู่ตรงนี้ครับ ก็คือ 180 องศาตามเข็มก็เท่ากับ 180 องศาทวนเข็มนั่นเองครับ แล้ว 270 องศาก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองครับผม เพราะว่ามันก็จะหมุนมาเรื่อยๆเลยครับ จาก 12 มา 9 มา 6 แล้วก็มา 3 ครับผม เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อ 2 กับข้อ 3 เนี่ยจึงได้ออกมาเป็นพิกัดเดียวกันนั่นเองครับผม ข้อ 3 ก็คือเท่ากับข้อ 2 นั่นเองครับ เพราะ 90 องศาทวนเข็มเนี่ยก็เท่ากับ 270 องศาตามเข็ม หรือมุมองศาใดๆของทวนเข็มก็ตามก็จะเท่ากับ 360 องศาลบกับมุมนั้นของตามเข็มครับ เนื่องจากว่ามันเป็นการหมุนเป็นวงกลมนั่นเองครับผม มันก็เลยมีหลักการอย่างนี้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นก็เรียบร้อยนะครับสำหรับจุด A ทั้ง 3 ข้อก็คือเราจะได้ว่า A dash เนี่ยเท่ากับ 0.5 แล้วก็ A dash A dash นะครับเท่ากับลบ 0.5 ลบ 2 A dash เท่ากับ 0.5 กับ 2 นั่นเองครับ เราก็ไปหาอันต่อไปกันเลยดีกว่า อันต่อไปก็คือ B นะครับ B ชื่อ มา B ใช่ไหมครับ โห A กับ B เนี่ยเรียกว่าเป็นจุดเดียวกันเลยครับผมเพราะฉะนั้น B ก็แค่ลากต่อไปให้มีความยาวเพิ่มขึ้นเท่านั้นเองครับโดยเพิ่มจาก1เป็น3โดยเพิ่มจากตัวเดิมนะครับเป็น 3.5 นั่นเอง 3.5 ก็คือจะมาอยู่บริเวณนี้นะครับผม 3.5 ก็คือจะมาอยู่ บริเวณนี้นะครับ 3.5 นะครับผม ก็คือจะประมาณเท่านี้เลยครับก็คือเป็น 0.8 0.8 กับ 4 ครับตัวนี้ก็เหมือนกันครับก็จะเป็นลบ 0.8 กับลบ 4 นั่นเองครับผม ก็ได้แล้วนะครับสำหรับ b dash แล้วก็ b dash dash ครับผม เพราะว่าตามทวนเข็มก็คือขึ้นไปด้านบนตามเข็มก็ลงมาด้านล่างนั่นเองครับทีนี้ก็ต่อกันสำหรับจุด D เลยนะครับผมทีนี้ จุด D นะครับ ชื่อ นี่คือจุด D ซึ่งจุด D ได้เป็นประมาณ 3.3 เซนนะครับแล้วก็ลากลงมาเลยครับผม 3.3 เซน 3.3 3.2 เซนนะครับชื่อ ก็จะได้ออกมาเป็นตรงนี้ครับแล้วเราก็ลากขึ้นด้วยครับผมลากขึ้นเพราะว่ามันก็มีทั้ง อันนี้คือเป็นตามเข็มนะครับเพราะว่าหมุนตามเข็มนาฬิกาทวนเข็มก็คือลากขึ้นไปด้านบนนั่นเอง ก็คือเป็นตรงนี้เลยนะครับชื่อ ก็คือเป็น 0.6 0.6 กับ ลบ 4 สำหรับ c dash นะครับผมแล้วก็ c dash dash จะได้ว่าเป็น ลบ 0.6 กับ 4 นั่นเองครับ เรียบร้อยนะครับโอ้เป็น d นะครับผมไม่ใช่ c ขออภัยด้วยครับเป็น d dash dash กับเป็น d นะครับผม แล้วสุดท้ายเลยนะครับผมสุดท้ายของเราก็คือตัว c นั่นเองครับแล้วมาดูกันดีกว่าว่า c เนี่ยจะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่นะครับผม c ชื่อ c เป็นประมาณ 6.4 นะครับแล้วก็ทำการลากลงไป 6.4 เลยนะครับผม 6.4 โอ้เรียกว่าทะลุหน้ากระดาษลงไปแล้วนะครับ 6.4 แล้วก็ขึ้นไป 6.4 เหมือนกันครับผม ขึ้นไปประมาณ 6.4 เหมือนกันนะครับก็คือ <laughs> ทะลุหน้ากระดาษไปเหมือนกันนะครับ 6.4 ซึ่ง พี่ก็จะทำการหาให้นะครับผมว่ามันได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ส่วนน้อยสามารถลองไปขีดดูได้เลยนะครับผมซึ่ง 6.4 นั้นก็คือจะมีค่าอยู่ที่ประมาณ นี่เลยครับเป็น 0.5 สำหรับ c dash นะครับเพราะลงมาด้านล่างก็คือเป็นตามเข็ม c dash ก็คือเป็นลบ 0.5 กับเป็นลบ C ก็คือลบ 0.5 กับลบ 10 5 6 7 8 9 10 กับลบ 10 นั่นเองครับผม C dash dash ก็คือจะเป็น 0.5 กับ 10 นั่นเองครับผม ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วน้องๆเนี่ยก็สามารถวาดรูปของตัวด้านบนกับตัวด้านล่างได้เลยนะครับ โดยการลากเส้นเชื่อมจุดทั้งหมดนั่นเองครับผม โดยสามารถลองวาดดูในกระดาษกราฟได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับผมจากก็จะได้คำตอบดังนี้ครับผมก็คือ a dash ก็คือ a dash จะได้เป็นลบ 0.5 ลบ 2 b dash ได้เป็นลบ 0.8 กับลบ 4 b dash นะครับผม เพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องเป็น b dash ตรงนี้จะต้องเป็น c dash นะครับ c dash จะได้ออกมาเป็นลบ 0.5 กับลบ 10 นะครับ แล้วก็ d dash จะต้องได้เป็น 0.6 กับลบ 4 นั่นเองครับ เช่นเดียวกันนะครับผมทีนี้นะครับก็คือ 90 องศาทวนเข็มนาฬิกา 270 องศาตามเข็มนาฬิกาก็คือมีค่าเท่ากัน ก็คือเอาคำตอบข้อ 2 มาเติมในข้อ 3 ได้เลยนะครับ โดยคำตอบข้อ 2 ก็คือเป็น a dash dash ก็คือ 0.5 กับ 2 b dash dash ก็คือเป็น 0.8 กับ 4 c dash dash ก็คือ 0.5 กับ 10 แล้วก็ d dash dash ก็คือลบ 0.6 กับ 4 นั่นเองครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการสะท้อนภาพของข้อนี้นะครับผมโดยการสะท้อนเนี่ยก็เหมือนเดิมครับคือลากเส้นจากจุดหมุนไปยังจุดต้นแบบ แล้วก็ลากเส้นไปยัง จุดสมในให้มีความยาวที่เท่ากันนะครับ โดยเราเนี่ยต้องดูมุมตามเข็มทวนเข็มให้ดีนะครับ โดยให้จินตนาการว่าเป็นเข็มนาฬิกาที่ทวนเข็มเซตาแล้วก็ดูทิศทางที่จะหมุนต่อตามเข็มหรือทวนเข็มนะครับผม ให้เหมือนกับเข็มนาฬิกาหมุนนั่นเองครับ ก็จะได้คำตอบมาดังนี้นะครับผมน้องๆสามารถลองไปทำเองแล้วก็ดูพิกัดที่ตัวเองได้ด้วยเลยนะครับผม แล้วจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามมาได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ โดยข้อนี้นะครับพี่ก็อยากจะให้สิ่งที่น้องได้กลับไปเนี่ยคือได้คอนเซปต์กลับไปนะครับ ว่าเราสามารถที่จะหมุนยังไง เพราะว่าน้องๆเนี่ยสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับอีกเป็นพันข้อร้อยข้อได้เลยครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าน้องเนี่ยได้ไปเพียงคำตอบน้องก็ได้เพียงคำตอบของคำตอบข้อนี้เท่านั้นครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถคิดเป็นแล้ว ไม่ว่าโจทย์จะเปลี่ยนตัวเลขหรือจะทำยังไงเนี่ยเราก็สามารถคิดได้ทั้งหมด ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์กับน้องๆเนี่ยต่อไปในอนาคตอย่างมหาศาลเลยนะครับผมก็ขอให้ได้รับคอนเซปต์เกี่ยวกับตามเข็มทวนเข็ม แล้วก็คอนเซปต์ที่ว่าการหมุนก็คือลากจากจุดหมุนไปยังจุดต้นแบบ แล้วก็เอาระยะทางที่เท่ากันเนี่ยลากไปยังจุดสมในโดยมีมุมตามเข็มทวนเข็มที่ถูกต้องนะครับผมก็จบแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมข้อนี้ใครมีอะไรที่สงสัยก็สามารถสอบถามมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ทำการบ้านไม่ได้ไม่ต้องเศร้า มาดูความรู้ช่องเรากันนะคะ